สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะมาแนะนำหนังสือที่ใช้สำหรับเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ของเรา ซึ่งคุณครูเป็นผู้รับผิดชอบที่จะต้องสอน นักเรียนทั้ง 3 ห้องเรียนนะคะ หนังสือของเราประกอบด้วย 2 เล่ม ก็คือแบบเรียน 1 เล่ม แล้วก็แบบฝึกหัดอีก 1 เล่ม พร้อมด้วยสมุดการบ้านอีก 1 เล่มสำหรับ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะ ของเราก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ในเล่มที่ 1 แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบฝึกหัด ซึ่งมันจะต่างกันตรงสีตรงนี้นะคะ แบบเรียนก็จะเป็นตรงนี้สีม่วง แบบฝึกหัดตรงนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ให้สำหรับนักเรียน แล้วอีกเล่มหนึ่งก็จะเป็นสมุดสำหรับทำการบ้านนะคะ ก็คือเล่มนี้เป็นสมุดที่คุณครูได้แจกให้กับนักเรียนไปแล้ว เมื่อวันก่อนนะคะอย่าใช้เล่มหนานะคะ อย่าใช้เล่มบาง เพราะว่าเราจะต้องมีการทำแบบฝึกหัดที่เยอะมากนะคะ ค่ะสำหรับสมุดนะคะ เล่มนี้เมื่อนักเรียนเปิดไปแล้วก็จะเจอสมุดเป็นบรรทัดที่มี2เส้นนะคะ เป็นสมุด2เส้นแบ่งครึ่งบรรทัด นักเรียนจะต้องเขียนตัวเล็กคือครึ่งบรรทัดในสมุดเล่มนี้นะคะ เริ่มจากบรรทัดที่2ด้านล่างทุกบรรทัดนะคะ เริ่มจากเขียนวันที่ คำสั่ง โจทย์คำตอบนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .3 ซึ่งคุณครูได้เขียนไว้เป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนไปดูแล้วนะคะ อย่างนี้ค่ะอย่างนี้นะคะ นักเรียนจะต้องทำอย่างนี้นะคะ เขียนวันที่คำสั่ง โจทย์และคำตอบ อันนี้คือตัวอย่างนะคะนักเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เป็นชั่วโมงที่ 1 นะคะ ที่เราจะได้เจอกันสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในชั้นป .3 เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือเรื่องจำนวนนับไม่เกินแสน วันนี้เราจะเรียนเรื่องการเขียน การอ่านจำนวนตัวเลขอาราบิก เลขไทยและตัวหนังสือนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนฟังคลิปจากที่คุณครูส่งไปให้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้าแรกเลย2หน้านะคะ เชิญดูคลิปก่อนนะคะ
เรื่องแรกนะคะที่จะมานำเสนอนะคะก็คือเรื่องของจำนวนนับที่ไม่เกิน 100,000 ค่ะ สำหรับเรื่องของจำนวนนับที่ไม่เกิน 100,000 นะคะก่อนที่จะเริ่มเรียนเรื่องนี้นะคะเราก็จะต้องมีการทบทวนนักเรียนก่อนค่ะว่าจำนวนนับที่ไม่เกิน 100,000 เนี่ยนะคะเรื่องที่สำคัญเรื่องแรกก็คือเรื่องของเลขโดดค่ะก่อนอื่นอาจารย์ต้องตั้งคำถามกับตัวนักเรียนก่อนนะคะว่าเลขโดดคืออะไรนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยนะคะได้ ฝึกที่จะตอบคำถามนะคะเพราะว่านักเรียนจะได้เกิดการที่จะอยากเรียนนะคะกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้นะคะแล้วถึงจะค่อยเฉลยค่ะว่าเลขโดดเนี่ยมันคือจำนวนตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่กันบ้างเลขโดดนะคะก็คือจำนวนตั้งแต่0ถึง9นะคะโดยเลขตั้งแต่0ถึง9เนี่ยก็จะมีค่าที่แตกต่างกันออกไปตามค่าประจำหลักค่ะซึ่งในลำดับถัดไปเดี๋ยวเราจะมีการทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของค่าประจำหลักกันค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะของค่าประจำหลักนะคะแล้วก็เป็นสื่อการสอนที่สำหรับ สามารถนำมาจัดเป็นป้ายนิทรรศการก็ได้หรือว่านำมาใช้ในการสอนเรื่องของค่าประจำหลักได้ค่ะค่ะแล้วเรื่องที่เราจะทบทวนหลังจากเรื่องที่เป็นเลขโดดนะคะก็คือเรื่องของค่าประจำหลักค่ะโดยที่เราจะเริ่มทบทวนตั้งแต่หลักที่มีค่าน้อยที่สุดก่อนนะคะนั่นก็คือหลักหน่วยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน แล้วก็หลักหมื่นตามลำดับค่ะโดยเลขโดดเหล่านี้นะคะเวลาที่อยู่ตามหลักไหนก็ตามนะคะก็จะมีค่าประจำหลักที่ ตรงตามหลักนั้นๆค่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ ตัวแรกหลักหมื่นก็คืออยู่ที่เลข3เพราะฉะนั้นหลักหมื่นอยู่ที่เลข3 3ตัวนี้นะคะ อยู่ในหลักหมื่น ก็จะมีค่าเท่ากับ 30,000 ค่ะ หรือ2นะคะ อยู่ในหลักพันนะคะก็จะมีค่าเท่ากับ 2,000 ค่ะ เวลาที่เราสอนนักเรียนนะคะเราก็จะใช้สื่อตัวนี้ค่ะมันจะสะดวกเวลาที่เราจะเปลี่ยนตัวเลขหรือว่าเราจะดึงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะเป็นตัวเลขโดดตั้งแต่ เลข0ถึงเลข9ได้นะคะแล้วก็เราสามารถให้นักเรียนเนี่ยมาเป็นคนเปลี่ยนตัวเลขเองนะคะหรือถ้าอาจารย์อยากจะ สอบถามนักเรียนเป็นค่าประจำหลักแบบนี้แล้วให้นักเรียนออกมาเขียนคำตอบเหมือนตัวอย่างที่ดิฉันได้ยกตัวอย่างมาประกอบก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเขียนในรูปแบบของการกระจายค่ะการเขียนในรูปของการกระจายนะคะยกตัวอย่างจากจำนวนนี้นะคะเราก็อาจจะให้นักเรียนเนี่ยอ่านจำนวนนี้ก่อนก็ได้ค่ะนั่นก็คือ 54,023 นะคะเราอาจจะตั้งคำถามกับนักเรียนก็ได้ค่ะว่าจำนวนนี้เนี่ยถ้าจะเขียนในรูปของการกระจายควรเขียนออกมาในลักษณะใดนะคะซึ่งจากที่ ดิฉันได้สอนมาเนี่ยนักเรียนก็จะเขียนส่วนใหญ่เนี่ยจะเขียนด้วยกันทั้งหมด2แบบนะคะแบบแรกนะคะก็จะเป็นแบบที่1นะคะก็คือ 50,000 นะคะบวก 4,000 บวก 0 0 ตัวนี้เนี่ยที่ใส่ก็คือเป็นเพราะว่ายึดหลักนะคะก็คือเป็นค่าประจำหลักของหลักร้อยนะคะแล้วก็บวก 20 แล้วก็บวก 3 ในส่วนแบบที่2นะคะสิ่งที่แตกต่างกันออกไปก็คือ ตรงในส่วนของค่าประจำหลักที่เป็นหลักร้อยเนี่ยจะไม่เติมศูนย์ซึ่งทั้งสองแบบจริงๆแล้วสามารถทำได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าในระดับชั้นระดับประถมศึกษาปีที่3เนี่ยซึ่งเป็นเด็กเล็กดิฉันมักจะแนะนำให้นักเรียนเนี่ยเขียนศูนย์ไว้นะคะทำไมถึงต้องเขียนศูนย์ไว้ก็คือเวลาที่นักเรียนนำมาเขียนเป็นตัวเลขเป็นจำนวนนับค่ะถ้าบางคนที่ยังไม่แม่นยำถ้าไม่เขียนศูนย์ไว้เพื่อยึดหลักเลขนักเรียนก็มักจะเขียนหลงจำนวนนะคะก็อาจจะเขียนกลายเป็น 5,423 ก็ได้นะคะทีนี้ พอเราทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของค่าประจำหลักหรือแม้แต่การกระจายไปแล้วนะคะก็จะมีกิจกรรมที่แนะนำอีกหนึ่งกิจกรรมอันนี้จะเป็นกิจกรรมที่สามารถนำมาเล่นกับนักเรียนในห้องได้นะคะโดยเพียงแค่อาจารย์มีกระดานไว้บอร์ดนะคะแล้วก็ตัวปากกาไว้บอร์ดเพื่อให้นักเรียนตอบคำถาม นะคะส่วนตัวคำถามนั้น นะคะอาจจะมีตัวอย่างดังต่อไปนี้นะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างเกม Speed Math ค่ะโดยคำถามเนี่ยนะคะก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ได้ชมนะคะอย่างตัวอย่างแรก นะคะก็คือคำถาม 5 อยู่ในหลักหน่วย 0 อยู่ในหลัก 10 8 อยู่ในหลักร้อยจำนวนนั้นคือนะคะนักเรียนก็จะต้องเขียนเป็นจำนวนตัวเลขออกมาค่ะ ซึ่งข้อนี้คำตอบก็คือ805นะคะ หรือคำถามในข้อถัดไปค่ะเช่นหลักพันมีค่าเท่ากับ 3,000 หลักร้อยมีค่าเท่ากับ 400 หลักสิบมีค่า20 หลักหน่วยมีค่า8หน่วยจำนวนนั้นคือจำนวนอะไร นะคะ คำตอบก็คือ 3,428 สิ่งที่ดิฉันอยากให้อาจารย์สังเกตก็คือลักษณะตัวคำถามค่ะจะเห็นว่าคำถามทั้งสองข้อเนี่ยมีลักษณะคำถามที่แตกต่างกันแต่เมื่อสรุปแล้วนักเรียนเนี่ยก็จะต้องนำมาเขียนเป็นตัวเลขเป็นจำนวนนะคะเพราะฉะนั้น ที่นักเรียนเรียนเรื่องของการเขียนในรูปแบบของการกระจายนะคะนักเรียนก็จะสามารถนำมาใช้กับเกมนี้ได้นะคะซึ่งความยากง่ายเนี่ยนะคะก็อาจจะมีแตกต่างกันออกไปแล้วก็ในเกมเนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นนะคะให้นักเรียนเนี่ยสนใจมากขึ้นแล้วก็ความยากง่ายก็มีส่วนท้าทายความสามารถของนักเรียนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ค่ะแล้วเรื่องต่อไปนะคะก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนค่ะการเปรียบเทียบจำนวนนะคะจะมีด้วยกัน2แบบด้วยกันนะคะเวลาที่เราสอนนักเรียนเนี่ยเราก็จะต้อง เน้นย้ำในเรื่องของการสังเกตนะคะตัวเลขที่นำมาเปรียบเทียบกันทั้ง2จำนวนค่ะ แบบแรกนะคะจะเป็นการเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนที่มีหลักไม่เท่ากันนะคะเราจะต้องเน้นให้นักเรียนเนี่ยลองสังเกตดูเปรียบเทียบนะคะจากจำนวนแรกนะคะทางด้านซ้ายมือนะคะดูก่อนเลยว่ามีทั้งหมดกี่หลักด้วยกันนะคะก็คือนับ1 2 3 4 5มีด้วยกันทั้งหมด5หลักนะคะส่วนจำนวนที่2ทางด้านขวามือนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด1 2 3 4นะคะก็คือ4หลักนะคะพอเปรียบเทียบกันจะเห็นละว่า2จำนวนนี้จำนวนหลักนะคะไม่เท่ากันเราก็จะสรุปได้ว่า จำนวนที่มีหลักมากกว่านะคะอย่างข้างบนนี้ 65,432 มีจำนวน5หลักเพราะฉะนั้นจึงมีจำนวนมากกว่า 9,876 ซึ่งมีจำนวนหลักเพียงแค่4หลักค่ะอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เห็นเปรียบเทียบง่ายๆนะคะเราอาจจะเริ่มจากเลขน้อยๆก่อนเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจนะคะอย่างอันแรกเนี่ยจะมีการเปรียบเทียบตัวเลขก็คือ3กับ12นะคะจะเห็นเลยว่า3เนี่ยมีเพียงแค่1หลักเท่านั้นนะคะในขณะที่12จะประกอบไปด้วย2หลักด้วยกันก็คือหลักหน่วยกับหลัก10นะคะเริ่มจากตัวเลขง่ายๆเพื่อเน้นให้นักเรียนสังเกตให้เป็นก่อนนะคะอย่างแรกก็คือดูจำนวนหลักนะคะ แบบที่2ค่ะ จะเป็นในกรณีที่จำนวนหลักเท่ากันเราอาจจะต้องถามเด็กโดยการยกตัวเลขขึ้นมาให้นักเรียนเปรียบเทียบก็ได้ค่ะ นะคะอย่างอันนี้ก็จะยกตัวอย่างขึ้นมาจะเห็นว่า ถ้าดูด้วยจำนวนหลัก เลขทั้งด้านซ้ายกับด้านขวามีจำนวนหลักที่เท่ากันนั่นก็คือ5หลักนะคะเราจะมีวิธีการเปรียบเทียบยังไงนะคะเราจะต้องเริ่มเปรียบเทียบนะคะ โดยเวลาเปรียบเทียบเนี่ยให้เปรียบเทียบจากทางด้านซ้ายสุดก่อนนะคะ เสร็จแล้วถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ด้านซ้ายสุดเท่ากัน นะคะก็ให้ หันไปเปรียบเทียบในหลักถัดไปทางด้านขวามือยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นจำนวนแรก 22,373 นะคะกับ 22,737 นะคะจำนวนหลักเท่ากันค่ะเมื่อกี้อย่างที่บอกให้เปรียบเทียบจาก ด้านซ้ายสุดก่อนนะคะอันนี้ก็คือ 20,000 เท่ากัน ถัดมาในหลักถัดไปก็คือหลักพันทางด้านขวามือ 2,000 เท่ากันค่ะ ก็กระเถิบไปเรื่อยๆนะคะทีนี้ก็จะเป็นหลักร้อยแล้วค่ะ ข้างบนนะคะ3ในหลักร้อยก็จะมีค่าเท่ากับ300แล้วก็จำนวนตัวล่าง7ตัวนี้อยู่ในหลักร้อยก็จะมีค่าเท่ากับ7เพราะฉะนั้น พอมาถึงตรงนี้เราจะเปรียบเทียบได้แล้วค่ะว่าถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบในจำนวน ที่มีหลักเท่ากันนะคะ ข้อนี้ 22,737 จะมี ค่ามากกว่าค่ะ ทีนี้มาถึงเกมหรือกิจกรรมนะคะ ที่จะมานำเสนอนะคะอย่างสื่อตัวแรกนะคะ จะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดอันนี้นะคะแล้วก็เจาะรูที่เจาะรูไว้เนี่ยก็คือเพื่อให้เวลาที่อาจารย์นำไปติดบนกระดานค่ะสามารถเขียนตัวเลขได้นะคะโดยเจาะรูทั้งซ้ายทั้งขวาเพื่อจะไว้สำหรับเขียนตัวเลขทั้งสองจำนวนนะคะส่วนตรงกลางนะคะจะตัดเป็นกระดาษแข็งชิ้นเล็กนะคะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าจำนวน2ชิ้นด้วยกัน นะคะแล้วก็จะยึดด้วยหมุดทองเหลืองที่เป็นหมุด2ขานะคะเพื่อให้ตัวสี่เหลี่ยมนี้สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะคะมันก็จะกลายเป็นเครื่องหมายนะคะอย่างเช่นเครื่องหมายมากกว่า แบบนี้ก็ได้นะคะหรือเครื่องหมายน้อยกว่า เราก็ให้นักเรียนออกมาลองหมุนนะคะแบบนี้ก็ได้หรือเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เป็นแบบนี้นะคะถ้าอาจารย์ทำไว้หลายๆอันนะคะสามารถติดบนกระดานแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยนะคะออกมาทำกิจกรรมหน้าชั้นเรียนนะคะเหมือนกับตัวอย่างที่ดิฉันได้ติดไว้เป็นตัวอย่างนี้ได้นะคะโดยการ เราอาจจะสุ่มเลือกนักเรียนเนี่ยออกมาทำกิจกรรมนะคะอย่างข้อที่1เนี่ยเราก็ให้เขาออกมาหมุนเครื่องหมายว่าควรจะใส่เป็น เครื่องหมายอะไรนะคะอย่างยกตัวอย่างข้อที่1 2053 กับ 2035 ข้อนี้ควรใส่เครื่องหมาย อะไรกันแน่นะคะก่อนที่จะเฉลยเราอาจจะถามวิธีการสังเกตเขาก่อนก็ได้ค่ะว่านักเรียนมีวิธีการสังเกตยังไงนะคะ อย่างแรกเขาบอกว่าอาจจะดูที่จำนวนหลักแต่ในข้อนี้นะคะจำนวนหลักเท่ากัน นะคะ แล้ววิธีการสังเกตต่อไปคือยังไง ก็ให้ดูในหลักถัดไปนะคะพอสังเกตแล้วจะเห็นว่าหลัก10ในเลขตัวแรกเนี่ยมีค่าเท่ากับ50ในขณะที่ตัวที่2จะมีค่าเพียงแค่30เท่านั้นเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะนักเรียนก็จะมาตอบว่าเป็นเครื่องหมายมากกว่า เป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะหรือตัวอย่างนี้นะคะเลขก็คือจำนวน 13,119 ค่ะกับ 11,931 นะคะถ้าให้เราให้นักเรียนเปรียบเทียบนะคะจำนวนหลักเหมือนกันและเราก็ต้องดูในหลักถัดไปทางด้านขวามือเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือหลักพันก็คือมีค่าเท่ากับ 3,000 ส่วนตัวนี้นะคะหลักพันมีค่าเท่ากับ 1,000 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะต้องเป็นเครื่องหมาย มากกว่าแบบนี้นะคะ นี่ค่ะนักเรียนก็จะออกมาหมุนนะคะตัวเครื่องหมายที่ได้ทำไว้นะคะสื่อนี้เนี่ยจริงๆถ้าใช้ประกอบการสอนก็ได้หรือถ้าไม่ใช้ประกอบการสอนเราอาจจะทำหลายๆอันแล้วก็เอามาเล่นเป็นเกมกับตัวนักเรียนก็ได้ค่ะ นะคะ
ค่ะ ฟังคลิปจบไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดสำหรับวันนี้ที่คุณครูจะให้นักเรียนทำที่บ้านนะคะ นักเรียนต้องทำกันทุกคนนะคะ ไม่เข้าใจอะไรตรงไหน สอบถามผู้ปกครอง ให้ผู้ปกครองส่งไลน์มาให้คุณครูได้นะคะ แบบฝึกหัดสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือหน้าที่2แล้วก็หน้าที่3นะคะ คงจะไม่ยากนะคะ นักเรียนซึ่งเป็นเนื้อหาที่เราได้เรียนมาแล้วในชั้นป.2 นะคะ ขยันทำกันหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจค่ะ